สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ KAIDee Auto Flash Sale รายการที่เราจะนำ dealer รถยนต์มือ สอง ชื่อดังนะคะ มาแจกโปรสายฟ้าแลบในเวลา สามสิบ วินาทีต่อคันค่ะ ขอบอกนะคะว่าโปรแบบนี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ และตอนนี้นะคะได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์โชว์รูมรถยนต์มือ สอง ที่มีรถให้คุณเลือกมากกว่า สามร้อย คัน ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่มีโปรเด็ดอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานของ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพี่มีเวลาคันละ สามสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ครับผมสำหรับคันแรกนะครับเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ ครับปี สองพันสิบแปด แท้นะครับผมย้ำนะครับปี สองพันสิบแปด แท้เนี่ยต้องเป็นดิสสี่ล้อนะครับไฟหน้า แอล อี ดี ฝาท้ายไฟฟ้าระบบนำทาง Navigator นะครับภายในกว้างสุดนะครับในกลุ่ม พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับวิ่ง หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นนะครับป้ายแดงเนี่ยออกห้างหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับทั่วไปขายกันอยู่ที่ล้านสองครับแต่เราไม่ขายนะครับเราขายที่ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับผม สำหรับคันที่สองนะครับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก สีบรอนซ์เงินนะครับหรือ Luna Silver นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับผมขายดีที่สุดในกลุ่มรถนั่งขนาดกลางนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับล้อสี two-tone สิบหก นิ้วยางดันลอปปี ยี่สิบ นะครับภายในสวยสปอร์ตออปชั่นจัดเต็มครับผมราคาออกห้างอยู่ เก้าแสน กว่าบาทนะครับตลาดขายอยู่ หกแสน ปลายๆเราขายเพียง หกแสนสามหมื่น บาทพร้อมด้วยโปรโมชั่นประกันเครื่องเกียร์กล่อง สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับผม สำหรับคันไฮไลท์ในวันนี้นะครับเป็น Honda Accord จี เก้า นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล รุ่น Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินนะครับ Luna Silver ไมล์วิ่งเพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับว่าจะน้อยไปไหนครับเนี่ย Minor Change นะครับจะได้ไฟหน้า Full แอล อี ดี เปิดปิดระบบออโต้มี Honda Lane Watch อยู่ที่กระจกมองข้างซ้ายนะครับล้อขอบ สิบแปด ยางปี ยี่สิบ นะครับออกห้างนะครับหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับแต่เราขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทพร้อมโปรโมชั่นรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับโทรไปเลยครับโทรไปตอนนี้เลย
หมดเวลาค่ะ โห โปรเด็ดแบบนี้ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะเดินทางมาที่นี่มาได้ยังไงคะ
ครับสำหรับบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์นะครับเราตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์ซอย หก นะครับเราอยู่ปากซอยหรือจะมา บี ที เอส บางหว้าก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปรับครับ
แล้วช่องทางโซเชียลมีเดียล่ะคะ
ไลน์ นะครับ แอทไซน์ ห้าสิบสี่ เลข ห้า เลข สี่ นะครับแล้วก็นิวัฒน์ภาษาอังกฤษหรือเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ครับผม
หรือง่ายกว่านั้นนะคะ เพียง search คำว่า ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ใน KAIDee Auto ค่ะ คุณก็จะเจอรถเหล่านี้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าคลิปหน้าเราจะมี dealer เจ้าไหนมาแจกโปรเด็ดแบบนี้นะคะ ติดตามได้ใน KAIDee Auto Flash Sale ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย